สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง นางบุหงา ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ หญิงสาวยืนตกใจชั่วครู่หน้าป้ายประกาศแห่งหนึ่ง ในป้ายมีข้อความประกาศตามหาบุคคลที่หายตัวไป ซึ่งภาพของบุคคลดังกล่าวได้สร้างความตกใจไม่น้อยเมื่อคนในรูปคือหญิงสาวที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายกับเธอ แต่เมื่อใช้สายตาเพ่งมองดีๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่คล้ายแต่คือคนคนเดียวกันกับเธอด้วยซ้ำ
นี่มันอะไรกันเนี่ย เหมือนฉันขนาดนี้ได้ยังไงกัน จริงๆนะพี่ หน้าเหมือนฉันยังกับแกะ นี่ฉันยังคิดอยู่เลย ถ้าเป็นฉันจริงๆ ฉันจะสุขสบายแค่ไหนที่มีผัวรวยๆแบบนั้น ฉันสวมรอยเป็นเมียเขาดีไหมพี่ เอ่อ
หญิงสาวชะงักไปชั่วครู่หลังเอ่ยจบเมื่อนึกได้ว่าตนเผลอพูดสิ่งที่ไม่ควรออกไป เมื่อหันกลับไปมองสามีก่อนจะเห็นว่าเขามองเธออยู่นิ่งๆ เธอเพียงคิดหยอกเอินเล่นเท่านั้นเพราะเนื้อหาภายในประกาศคือเศรษฐีคนหนึ่งกำลังประกาศตามหาภรรยาที่หายตัวไปเมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งภรรยาของเศรษฐีก็ดันมีหน้าตารูปร่างเหมือนเธอทุกระเบียดนิ้วเธอจึงแค่คิดหยอกสามีเล่นเท่านั้นแต่ดูท่าสามีคงไม่ชอบใจเท่าไร ไม่คิดว่าเองจะคิดอะไรฉลาดได้เหมือนกันนี่ บุหงา
อะไรนะ
แต่คำตอบจากสามีกลับทำให้เธอประหลาดใจมากกว่าเดิมเพราะดูท่าสามีเธอกลับชอบใจไม่น้อย
นี่พี่ไม่ได้โกรธฉันหรอ
เองคิดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าล่ะแล้วกล้าทำไหม เมื่อหญิงสาวได้ยินเช่นนั้นเธอจึงยกยิ้มอย่างพอใจที่สามีไม่ได้โกรธหรือคิดจะห้ามอะไร เธอจึงนึกแผนดีๆขึ้นได้
พี่ ถ้าฉันทำสำเร็จจริงๆ เราจะมีเงินใช้กันไปทั้งชาติเลยนะพี่ ฉันจะปลอมตัวเข้าไปเป็นเมียเศรษฐี และทำให้เขาไว้ใจ จากนั้นเราก็จะฮุบสมบัติเขา แล้วเราหนีไปด้วยกัน
เองจะแน่ใจได้ยังไงว่าไอ้เศรษฐีนั่นจะจำเมียตัวเองไม่ได้ มั่นใจหรือว่าเหมือนกันขนาดนั้น
นี่ ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่ก็ไปดูประกาศหน้าหมู่บ้านสิ ฉันคิดว่าฉันทำได้น่ะ เชื่อใจฉันสิ แต่พี่ต้องอดทนหน่อยนะ ฉันจะพยายามทำตามแผนให้เร็วที่สุด
เมื่อสองสามีภรรยาคิดและวางแผนกันมาดีเรียบร้อยแล้วหญิงสาวก็เริ่มทำตามแผนการ เธอตกลงกับสามีขอให้สามีรออยู่ที่นี่จนกว่าเธอจะทำงานสำเร็จ เมื่อถึงเวลาเธอและสามีจะได้หนีไปเสวยสุขด้วยกันหากหลอกเอาสมบัติมาได้สำเร็จ แต่ก่อนจะไปหาเศรษฐีหญิงสาวมองภรรยาของเศรษฐีที่อยู่ในป้ายประกาศครั้งแล้วครั้งเล่า จากนั้นก็เปลี่ยนแปลงการแต่งตัวลักษณะอะไรต่อมีอะไรที่เธอคิดว่าจะเหมือนมากที่สุด จากนั้นวันต่อมาเธอก็เริ่มแผนการโดยการเข้าไปในบ้านเศรษฐี ในครั้งแรกที่เธอได้พบกับเศรษฐีท่าทางของชายหนุ่มดูตกใจไม่น้อยที่ภรรยาหายไปเป็นอาทิตย์เพิ่งกลับมา หญิงสาวอ้ำอึ้งไม่รู้ว่าต้องทำตนเช่นไร เพราะไม่รู้ว่าภรรยาของเศรษฐีเป็นคนแบบไหนเธอจึงแกล้งทำท่าทีหวาดกลัวและแซงว่าความทรงจำบางส่วนของเธอขาดหายไป เมื่อถูกเศรษฐีถามไถ่ว่าเป็นไปเป็นมายังไงถึงได้หายตัวไป บุหงาเธอจึงโกหกว่า ตนหลงทางกลับบ้านจากนั้นก็ถูกโจรลักพาตัวไป เธอถูกทำร้ายบาดเจ็บหนักแต่โชคดีที่มีชาวบ้านระแวกนั้นมาช่วยเอาไว้ได้และพาเธอไปรักษาอยู่เป็นอาทิตย์จากนั้นจึงพากลับมาส่งที่นี่ หญิงสาวรู้สึกโล่งใจที่ชายหนุ่มไม่ได้นึกสงสัยอะไรในตัวเธอ กลับกันกลับดูแลเอาใจใส่เธอดีด้วยซ้ำ หากแต่สิ่งที่เธอกังวลว่าแผนของเธอจะไม่สำเร็จก็คือน้องสาวของเศรษฐีที่ท่าทีดูสงสัยเธออยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ที่เธอก้าวขาเข้ามาที่นี่ เธอมักจะถูกจับตามองอยู่บ่อยครั้งและน้องสาวของเศรษฐีก็มักจะพูดจาเหน็บแนมเธอเหมือนกับว่าไม่เชื่อว่าเธอคือพี่สะใภ้ตัวจริง
ปกติพี่กินข้าวใช้ช้อนข้างซ้ายไม่ใช่หรอ
ผู้เป็นน้องสาวเศรษฐีเอ่ยถามเธอด้วยแววตาสงสัยหัวใจของหญิงสาวเต้นโครมครามอยู่ในอก นอกจากรูปลักษณะภายนอกของภรรยาเศรษฐีแล้วอย่างอื่นเธอแทบไม่รู้อะไรเลย หญิงสาวจึงทำทีตีหน้าเศร้าก่อนจะแก้ตัวออกไป
ก็จริงนะ พี่นึกภาพตัวเองแต่ก่อนไม่ออกเลย ว่าแต่ก่อนพี่ชอบอะไร ทำอะไรบ้าง พอถูกทำร้าย พี่ก็เลย ก็
หญิงสาวทำหน้าเหมือนคนจะร้องไห้ก่อนที่เศรษฐีเห็นท่าไม่ดีจึงเอ็ดน้องสาวไปยกใหญ่
แกหยุดเลยนะ เห็นไหมว่าแกทำเมียฉันเสียใจ เธอเพิ่งเจอเรื่องไม่ดีมานะ แกเป็นอะไรไป นี่ก็หลายวันมาแล้ว แกก็ยังไม่เลิกแขวะเธอสักที อย่าให้ฉันได้ยินอีกนะ
แม้ในใจของเศรษฐีจะมีบ้างที่รู้สึกว่าภรรยาของตัวเองเปลี่ยนไปหากแต่พอนึกได้ว่าเธอต้องผ่านอะไรที่เลวร้ายมาบ้าง และความทรงจำของเธอก็ไม่ค่อยคงที่ เลยปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป หญิงสาวรู้สึกโล่งใจที่อย่างน้อยเศรษฐีหน้าโง่คนนี้ก็ยังเชื่อมั่นในตัวเธอ หลายครั้งที่เธอแอบยิ้มเยาะให้กับความโง่เขลานี้เพราะมันจะทำให้แผนการของเธอสำเร็จได้ง่าย ไม่ว่าเธอจะพูดอะไรทำอะไรเศรษฐีก็ดูรักและพร้อมเชื่อใจไปเสียหมด
นี่เธอต้องการอะไร
หญิงสาวสะดุ้งสุดตัวเมื่ออยู่ๆน้องสาวของเศรษฐีก็เข้ามาถามเธอพร้อมกับสีหน้าที่บ่งบอกถึงภัยที่กำลังคุกคาม เธอคิดว่าตัวเองกำลังตกที่นั่งลำบากเพราะวันนี้เศรษฐีออกไปค้าขายจึงเหลือเพียงเธอและน้องสาวของเศรษฐีอยู่บ้าน หญิงสาวตอบออกไปด้วยน้ำเสียงที่ปกติที่สุด
อะไรหรอ
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอใช่พี่สะใภ้ฉันจริงหรือเปล่า แต่สัญชาตญาณของฉันบอกว่าไม่
ถ้าเธอจะมาหาเรื่องพี่ พี่ก็ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอหรอก
พูดจบหญิงสาวเตรียมตั้งท่าจะเดินหนีออกไปเพราะคิดว่าหากอยู่นานกว่านี้เธออาจจะทำให้ความลับตัวเองหลุดก็ได้
พี่สะใภ้ของฉันมีปานสีแดงที่ไหล่ด้านซ้าย ซึ่งฉันคิดว่าเธอไม่มี
นี่จะทำอะไรน่ะ ปล่อยนะ
ไม่ ไม่จริง
แกทำบ้าอะไรเนี่ย
เศรษฐีตกใจและต่อว่าน้องสาวไปยกใหญ่ที่กล้าทำอะไรหยาบคายเช่นนี้กับภรรยาของตัวเอง ส่วนบุหงาก็แสร้งเข้าใจในสิ่งที่น้องสาวทำเพราะตนไม่ได้ปกติเหมือนแต่ก่อน ไม่แปลกที่เธอจะเข้าใจผิดและให้อภัยแก่น้องสาว หญิงสาวแอบพอใจมากที่ในที่สุดเธอก็สามารถกำจัดอุปสรรคไปได้ เพราะหากไม่มีใครสงสัยในตัวเธอแล้วแผนการของเธอก็จะได้สำเร็จเสียที เช้าวันต่อมาหลังจากที่ทั้งสามทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยหญิงสาวจึงบอกกับเศรษฐีว่าขอตัวออกไปตลาดชั่วครู่แล้วจะรีบกลับมา เธอโกหกเศรษฐีเพราะได้นัดสามีตัวเองมาเจอ หญิงสาวออกมาพบสามีก่อนจะบอกกับเขา ว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันนี้จะเป็นวันที่พวกเขาได้ใช้ชีวิตบนกองเงินกองทอง เพราะวันนี้น้องสาวของเศรษฐีไปต่างเมืองจึงเหลือแค่เศรษฐีเท่านั้น เธอจะแอบเอาสมบัติของเศรษฐีออกมาให้สามีไปรอที่ท่าน้ำหลังหมู่บ้านเพราะจะใช้เป็นเส้นทางในการเดินเรือหลบหนี ฉันนี่โชคดีจริงๆที่มีเมียฉลาดและเก่งแบบเธอ รีบออกมานะจ๊ะที่รัก ฉันจะรออย่าให้ฉันรอเก้อล่ะ
ฉันต้องรีบกลับมาอยู่แล้ว รอฉันหน่อยนะพี่ชาติ เราจะสบายกันแล้ว
เมื่อนั้นแนะกับสามีเรียบร้อย หญิงสาวก็รีบกลับไปที่บ้านเศรษฐีก่อนจะหาจังหวะดีๆ จากนั้นก็แอบเข้าห้องของเศรษฐีที่มีทรัพย์สมบัติมากมายเก็บเอาไว้ หญิงสาวลุกลี้ลุกลนหากุญแจเพื่อจะนำมาไขตามตู้ต่างๆ แต่ก่อนที่เธอจะได้ของสักชิ้นไปเธอได้ยินเสียงฝีเท้าของเศรษฐีกำลังตรงมาทางนี้ ด้วยความตกใจเธอรีบแอบไปที่ใต้เตียงก่อนจะปิดปากของตัวเองให้เงียบที่สุด ฝีเท้าของเศรษฐีเดินเข้ามาก่อนจะนั่งลงที่เตียงนอน หญิงสาวรอสักพักใหญ่ๆแต่ก็ไม่เห็นว่าเศรษฐีจะลุกไปไหนหรือทำอะไรเขาเพียงแค่นั่งนิ่งๆที่เตียง แต่ก่อนที่หญิงสาวจะได้สงสัยไปมากกว่านี้เธอก็ได้รับคำตอบที่ทำให้เธอต้องหนาวสะท้านไปทั้งร่างกาย เมื่ออยู่ๆเศรษฐีก็เอ่ยขึ้นคล้ายกับบ่นพึมพำกับตัวเอง
ฉันฆ่าเธอไปแล้วนะที่รัก เธอกลับมาได้ยังไงนะ เมียสุดที่รักของฉัน ฉันฆ่าเธอเองกับมือ แต่เธอรอดมาได้ยังไงกัน สงสัย ฉันคงต้องส่งเธอไปสวรรค์อีกครั้งแล้วล่ะ
หญิงสาวแทบจะร้องไห้ออกมาหากไม่กลัวว่าเศรษฐีจะรู้ อยู่ดีๆเธอก็ได้รู้ว่าพาตัวเองเข้ามายังขุมนรกที่ไม่รู้จะเอาตัวรอดได้หรือไม่ สิ่งที่เธอได้ยินเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ ไม่คิดว่าผู้ชายที่ดูโง่เขลาและใจดีอย่างเศรษฐี จะกลายเป็นฆาตกรปลิดชีพเมียของตัวเอง บุหงารออีกสักพัก เมื่อหลังจากที่เศรษฐีออกจากห้องไปหญิงสาวรีบเอาตัวเองออกมา เธอไม่ได้เอาสมบัติอะไรออกไปสักชิ้นเพราะตอนนี้ในใจของเธอได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเองหนีรอดออกไปให้พ้น ไม่เช่นนั้นเธอคงจะต้องมีจุดจบเช่นเดียวกับภรรยาของเศรษฐีคนนั้นแน่
จะรีบไปไหนล่ะคุณผู้หญิง
ไม่ทันที่เธอจะก้าวเท้าพ้นจากบ้านหลังนี้เสียงอันเย็นเยือกของเศรษฐีก็ดังขึ้นข้างหลัง ตัวของเธอแข็งทื่อเพราะไม่รู้ต้องทำเช่นไร น้ำเสียงของชายหนุ่มเปลี่ยนไปอย่างที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน
เธอจะไปไหนเหรอ
หญิงสาวรู้สึกหนาวเหน็บไปทั้งตัวเพราะรู้สึกได้ถึงภัยอันตรายที่กำลังค่อยๆคลืบคลานเข้ามาใกล้ๆ
ฉันฆ่าเธอไปแล้วนะคุณผู้หญิง เธอกลับมาได้ยังไงกัน
หญิงสาวเบิกตาโพลงด้วยความตกใจเพราะไม่คิดว่าชายหนุ่มจะพูดมันออกมาตรงๆเธอคุกเข่าลงตรงหน้าก่อนจะสารภาพถึงตัวตนของเธอ และขอร้องขอความเห็นใจให้ชายหนุ่มปล่อยเธอไป แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผล
เธอไม่น่ากลับมาเลยที่รักของฉัน ทุกอย่างกำลังจะดีอยู่แล้ว เธอจะกลับมาทำไม ทำไมถึงไม่อยากมีชีวิตอยู่ให้นานกว่านี้ล่ะ ฉันจะบอกให้ก็ได้ฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
เมื่อได้ยินเช่นนั้นหญิงสาวกลับยิ่งร้องไห้ออกมาเมื่อคิดมาตลอดว่าเศรษฐีช่างเป็นคนที่โง่เขลา แต่วันนี้เธอเพิ่งได้รู้ตัวว่าตัวเธอนั่นแหละที่โง่เขลามากที่สุดเพราะชายหนุ่มบอกกับเธอว่าเขารู้ตั้งแต่แรกแต่ที่ยังทำนิ่งเฉยอยู่ก็เพราะอยากรู้ว่าเธอจะทำอะไรมีแผนอะไร และเขาก็ได้รู้เมื่อตอนที่เข้าไปในห้องตอนเธอจะเอาสมบัติ เขาได้ยินเสียงที่ผิดแปลกไปและไม่คิดว่ามีใครกล้าเข้ามาหากไม่ได้รับอนุญาตซึ่งน้องสาวก็รู้ดีเว้นเสียแต่บุหงา
รู้อะไรไหมทำไมฉันต้องประกาศตามหาเมียของฉันทั้งที่ฉันเป็นคนฆ่าเธอเอง เพราะฉันจะได้ไม่ต้องถูกทางการสงสัยหรือถูกจับจากการฆาตกรรมทุกคนจะต้องเห็นใจฉันแทนที่เสียภรรยาไป แต่เธอ กลับมาทำให้เรื่องมันยุ่งยาก
ฉันผิดไปแล้ว ฉันมันโง่เอง ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันยังไม่ได้เอาอะไรของคุณออกมาสักอย่างเลยนะ คุณดูได้เลย จริงๆนะ ปล่อยฉันไปเถอะนะ นะ ฉันขอร้อง
หญิงสาวอ่อนวอนทั้งน้ำตาแม้รู้ดีว่าชะตากรรมของตัวเองต้องจบแบบไหน
ก็ได้ ไปสิ ไปให้รอดนะ ฉันปล่อยเธอไปก็ได้ ไปเลย
ชายหนุ่มเอ่ยกับเธอด้วยใบหน้ายิ้มแย้มก่อนที่หญิงสาวจะรู้สึกว่าตนจะยังมีความโชคดีอยู่ เธอรีบลุกขึ้นและถอยหลังก่อนจะวิ่งออกไปสุดแรง แต่เธอกลับไปได้ไกลแค่เพียง3 ก้าวเท่านั้นร่างของเธอก็ล้มลงกับพื้น หญิงสาวรู้สึกตัวแข็งทื่อร่างกายค่อยๆขยับไม่ได้ทีละส่วน การเจอออกมาในแต่ละคำช่างทรมาน
ให้ตายสิฉันลืมบอกเธอไปที่รักอาหารเช้าอร่อยมากใช่ไหมล่ะเพราะฉันมีส่วนผสมที่วิเศษให้กับเธอด้วย นี่ก็คงถึงเวลาที่มันจะออกฤทธิ์แล้วล่ะ เธอจะค่อยๆขยับตัวไม่ได้ จากนั้นก็จะจากไปอย่างสงบ ที่จริงหลังจากที่รู้ว่าเธอจะขโมยสมบัติของฉัน ฉันอยากทรมานเธอมากกว่านี้นะเพราะจริงๆฉันคิดจะฆ่าเธอตั้งแต่ก่อนที่จะรู้เรื่องนี้เสียอีกแต่ฉันเป็นคนใจดีก็เลยให้เธอจากไปอย่างสงบสงบ
หญิงสาวเธอรู้สึกทรมานกับความโง่เง่าของตัวเอง อยู่ดีไม่ว่าดีเพราะความโลภมักใหญ่ไฟสูงของตัวเองแท้ๆที่นำพาชีวิตมาพบกับจุดจบที่น่าสมเพชเช่นนี้ หากเธอใช้ชีวิตธรรมดาของเธอเช่นทุกๆวันก่อนหน้านี้เธอก็คงไม่ต้องมาตายอย่างนิรนามหรือกลายเป็นศพไร้ญาติที่หายสาบสูญจากสามีไป หากเธอหาเช้ากินค่ำกับสามีอย่างเช่นเมื่อก่อนเธอก็คงไม่ต้องมาพบเจอกับคนใจโฉดอย่างเศรษฐี หากจะหาคนผิดก็คงจะเป็นตัวเธอเอง และจะโทษใครก็โทษไม่ได้เพราะทุกอย่างเธอนำพาตัวของเธอมาเองถึงต้องมีจุดจบเช่นนี้
ลาก่อนภรรยาที่รักของฉัน
เมื่อหญิงสาวสิ้นใจ เศรษฐีจึงนำร่างของเธอไปเผาในที่ที่ไม่มีใครรู้ หญิงสาวจึงกลายเป็นบุคคลหายสาบสูญตลอดกาลไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหนยังอยู่หรือตายไปแล้ว เธอจากไปโดยปล่อยสามีรอเกอร์อยู่ที่ท่าน้ำ จนสามีของเธอหงุดหงิดและคิดว่าหญิงสาวคงจะทิ้งตนและหอบสมบัติไปคนเดียว เขาทั้งโมโหทั้งโกรธแค้นที่คิดว่าภรรยาหลอกให้ความหวังและทิ้งเขาไว้ให้ลำบากอยู่ตามลำพัง สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนไม่เคยหลบพ้นและเป็นสิ่งที่นำพาให้ชีวิตของใครหลายคนต้องพบเจอกับจุดจบและบทลงโทษมากมายที่ไม่รู้จักจบสิ้น นั่นก็คือความโลภและกิเลส โดยเฉพาะการอยากมีอยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองเพราะไม่รู้ว่าเป็นของใครหรือไม่รู้ว่ามีมายังไง ถึงเป็นสิ่งที่อันตรายมากที่สุดเพราะสุดท้ายแล้วของที่ไม่ใช่ของเราไม่รู้เลยว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงและจะพาเรามาสู่จุดจบแบบไหน นั่นเอง และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง นางบุหงา แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ